สวัสดีครับวันนี้นะครับผมอยู่ในเกม Polybattle นะฮะ เราก็จะมาเปิดกล่องกันนะฮะ เราเรียงกันตามนี้เลยดีไหมเนี่ย มาดูนะ คอโพลอใช่ไหม ได้ โอ้ ดูดีนะ โอ้ เงินมันไปแล้ว <laughs> เงินมันไปแล้วนะฮะ เราจะมาเปิดกล่องกันดูนะฮะ 3 2 1
ไม่คิดมาก
ขาย10 บาท ซื้อมา700ขายได้10 บาททุเรศมาก ผมผิดหวังอย่างหาที่สุดไม่ได้ เอ็ดกล่องนี้หวังว่าเราจะได้ของแบบ legendary อะไรอย่างเงี้ยบ้าง 1% <laughs> เรามี2กล่องนะฮะ Helmet Light <laughs> โอเค อย่างน้อยมันก็อยู่ใน 8.67% <laughs> หมวกสีแดง <laughs> ใส่หมวกสีแดงนะฮะเดี๋ยวเราใส่นี้แล้วนะ กล่องถัดไปนะฮะ Beast Create เหรอ สุดยอด สุดยอด สุดยอดมาก สวยกว่า เชื่อผม เชื่อผม Waterland Create นะฮะ เปิด Open Multicam Uniforms ใส่ชุดให้มันดูเป็นทหารหน่อยแล้วกัน ใส่หมวกด้วยใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมี คราวนี้ตัวเราก็จะดูเป็นทหารเพิ่มขึ้นอย่างบอกไม่ถูกเลยนะฮะ บอกไม่ถูกเลยจริงๆ Endgame Create ผมมีอยู่2กล่อง Frozen เหรอ เฮ้ย P90 ว่ะ เฮ้ย Scar ไหนๆเราก็เพิ่งแบบสุ่มมาได้อะไรอย่างงี้นะฮะ อันนี้เหรอ อันนี้เหรอ อันนี้ไม่มีแน่นอน มา เปิดกัน Dragon เอามาทำไมเนี่ย Dragon ขอชุดที่มันดูดีๆ หรือไม่ก็แบบ ปืนที่มันดู OP หน่อยก็ได้อะ ขอนะ อันถัดไปฮะ A Thousand School Create นี่ เปิดครับ Dragono Schools โอ้ ต่อไป Traffic Monster Create ก็เรามีแล้วนะฮะ นี่ เปิดเลย 16 bit Cladding Balls 3 2 1% Spooky Night เอาละ New Year New Year's New Year's เรามีนะ New Year's 2กล่องด้วย Forest 1% เท่านั้น ซึ่งผมคิดว่ามันก็จะได้ประมาณนี้เนี่ยมีอยู่แค่นี้ เห็นไหม Jungle 30% Jungle แหละ3กล่องเลย โอ้โห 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 ลายมันเท่มากเลย เท่มาก เปิดเลย 60% 26% เอาล่ะครับทุกคนกลับมาต่อกันนะฮะที่กล่อง Apocalypse อะไรก็ไม่รู้ กล่องนี้ดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะ
เพื่อนหมายถึงเพื่อน
ดูไม่มีอะไรเท่าไหร่เลยไวเลสเรามีแล้วแน่ๆขายครับ อันนี้เก็บไว้เป็นความทรงจำก็ได้นะว่าแบบเคยเปิดไว้อะไรเงี้ยสีมันดูฟินๆดี แต่ก็ ขาย100 บาท ขายครับ ขายเอาตังค์หมดแล้วฮะ10 บาทขายครับ แล้วก็มา P90 แล้วก็มันมีอันนี้ใช่ไหมเปิดไปเยอะ อันนี้ก็ขายครับ30 บาทครับ P90 ผมยังเลือกไม่ได้อ่ะ เราลองนี่ดีกว่า เราลองไปใช้ P90 ดู ว่าสีไหนมันสวยอะไรเงี้ยเอาคนที่ใช่ นั่นแหละเราเจอคนที่ใช่ละเดี๋ยวผมโดดลงมาเองคุณวิทย์ไม่ต้องห่วง ผมจะมาลองปืน สรุปคือไม่ได้ลูกปืนนะ <laughs> เอาใหม่ โอ้ไม่เพื่อน เกมนี้แตกรัวๆนะฮะ ผมไม่อยากคิดเลย โอ้ โอ้
โหรุมกันแบบนี้ไม่ไหวเลย
โอ้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยคุณวิทย์ มี snipe ด้วยด้านบน2คนคุณวิทย์ ปืนตรงนี้ก็สวยดีนะสวยดี
นะครับ
ผมโฆษณาปืนอยู่คุณใจเย็น
ผมตาย ดับเบิลแล้วโดน
ผมว่าเราไปดูอีก skin หนึ่งแล้วกัน เรียกว่าอันนี้ไปปึ้ง โอเค กลับมาที่กล่องของเรานะฮะ เราไปกันจนถึงอันนี้ไปแล้วนะทุกคน เปิดได้นี่ 43% bubble gum ของ bubble gum bubble gum เหมือนเป็นของขนมหวานของผู้หญิงนะ ซึ่งผมคิดว่าผมไม่น่าจะใส่ <laughs> Cotton Candy AK47 AK ผมจำได้ว่าเราใส่ skin นี้ไปใช่ไหม มีเพื่อน ตายต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ผมไม่โอเคแล้ว ธงซีอาจจะถูกพับลงในไม่ช้าก็เป็นไปได้ ข้าศึกจากทุกทางนะฮะกำลังเข้ามาหาเรา AK47 30 บาทเท่ากัน เอาสิทธิ์ทอง30 บาทขายนี่แล้วกัน กล่องถัดไปนะเราเล่นมือกันหน่อยแล้วกัน Cosmic Nebula ผมอยากได้มาก Nebula โอ้โหสวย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  สวยมากเลย Knife <laughs> โอเค โอเค Weapon Skin เหรอ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
วิ่งเอามาจ่อหน้าป้อมเลยพีทอือหืออือหืออือหือ โคตรจะโคตรจะโคตรจะอะไรเลย เพื่อน โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้ โอ้โอ้ เป็นแบกปะ เฮ้ย อันนี้สวยกว่าผมเลือกไม่ได้ทุกคน โอ้น้อยออก อะไร
โอ้โหโดนยิงกลับมา ไม่เป็นไร
อันนี้มันดูเนี้ยเป็นคลาสสิกดี อันนี้ขายแล้วกัน ต่อมา Frozen เนาะ Frozen แล้วก็ High Noon ใช่ไหม Frozen แล้วก็ High Noon ไม่มีแล้วมั้ง ซื้อครับ ซื้อครับ Frozen ว้าว ว้าว เปิดเลย Frozen Fiber SH5
เบอร์บิชนีเขาว่าคิว
อะไรไม่รู้เลย อัพ Industrial จัดไปครับ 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 กล่องต่อไปคือกล่องอะไรนะ Industrial ใช่ไหม Industrial โอ้โห โอ้โห Stay Out อันนี้ก็สวยนะ ถ้าขาย Legendary ไปจะเป็นไงวะเนี่ย ผมไม่เอาไอ้สังกะสีนี่แน่ๆ ผมไม่เอาไอ้สังกะสีนี่แน่ๆ เอาละครับทุกคน เรามาต่อกันอันถัดไป Butterfly อย่างสวยเลย เอาละครับทุกคนเรามาต่อกันนะฮะ Bulletin Board โอเค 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 เอามาเถอะ Party Time อันนี้ก็ซื้อไปเลย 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 Party Time ก่อนนะ Party Time Party Time อือหือ สุดยอด
อุ๊ปส์ใครยิงมาเนี่ย
ผิดคลาสทุกคนผิดคลาส
ป้องกันอยู่เพราะว่าคนอีกพันล้านคนที่มาบุก
เยี่ยม
กำลังป้องกันอยู่วิน
<laughs> คุณยิงผิดคนวินิส เอาล่ะ ผมจะเอา SH5 มานะฮะ
ตาย
เฮ้ย skin นี้มันก็ดูแฟนซีดีนะทุกคน
เขาจะตายไหมเขาไม่ตายเขาอยู่ได้ โอ้ยกำลัง
ผมว่า damage โคตรเจ็บเนี่ย
เพื่อนผมไปเตียง
โอ้ย โคตรโหดไอ GFC นี่ไปแล้วกัน
โอ้โหพี่แก
เรดิโอนะฮะ เรดิโอ โอ้โห โอ้โห มีแต่สารกัมมันตภาพรังสี อันนี้ก็ดูไม่เป็น ลายปืน P90 <laughs> เออ
ตายแล้ว
ด้านการสุ่มปืนนะฮะ
ไม่ตายนะ
ได้ไหนมาก็ได้แหละ โอเคหมด สูตรเลแล้ว แคปซูลเล น่าจะเป็นสิ่งนี้ ใช่ ผมเชื่อว่ามันคือสิ่งนี้ สิ่งที่เรียกว่า คาลัมบิท
อืม
รีโฟเวอร์ มันให้อะไรมาบ้างเนี่ย ปกติของเรานะฮะ แคปซูล2 แคปซูล2 เรามารีบเปิดดีกว่า เราจะได้รีบไปช่วยคุณวิทย์นะ ผมต้องการแค่2สิ่งนี้เท่านั้น อย่างอื่นไม่เอา ไม่เอา ไม่เอา แล้วก็ไม่เอา โอ้ my god ไป push ใช่ไหม push อยู่นี่ ผมต้องการแค่2สิ่งนี้เหมือนเดิมนะครับ แล้วสิ่งที่เขาให้ผมมาก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้ให้อะไรมาเลย ไปแล้วนะฮะ ผมจะมาเปิดรัวๆกันเลย ผมต้องการแค่2สิ่งนี้เท่านั้น เอา Legendary ของฉันมา เปิดกันมาให้หมดเลยนะ เปิดกันมาให้หมดเลย เปิดกันมา เปิดกันมาให้หมดเลย เปิดกล่องหมดเลย โหดมาก MCA1 เหรอ ผมเลือกไม่ได้อ่ะ สองเนี้ย ลองกรีน กาแล็กซี่ไปก่อนก็ได้อะ คุณวิทย์เปลี่ยนฝั่งทันไหมเนี่ย
อืม
ผมจะขับรถไปตายที่บีให้นะคุณวิทย์ เตรียมไปยิงผมได้เลย ระวังรถถังกับไอตัวป้อมปืนนั่นด้วย
อ่ะฮะ ผมจะระวังอะไรเกมเกมเลย
ขอสักคิวเถอะ คิวเถอะขอสักคิวเถอะ เยี่ยม ผิดปืน นี่นะฮะสีแดงฮะ
แหลกจังวะ ดู ตำรวจชาร์จโอเค
เยี่ยมหนุ่มเยี่ยม นี่สีน้ำเงินก็สวยนะผมว่า โอเคครับทุกคนสำหรับวันนี้นะฮะที่ผมก็ได้เปิดกล่องสุ่มทั้งหมดแล้วนะฮะที่มันมีนะเงินก็หมดตูดกันไปเยอะอยู่พอควรนะฮะ <laughs> บอกเลยครับว่าหมดตูดฮะ <laughs> ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะฮะสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย